สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ วันนี้ สาวอรพารวยนะคะ ก็มานำเสนอแนวทางนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายฮานอยนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะ ชุดโค้งสุดท้ายเนาะท่านใดเข้ามาแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะไลฟ์สดนะคะพี่ๆ สำหรับเมื่อวานนะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ พี่ๆเสียดายเนาะให้เด่นไปที่2กับ7นะคะ แต่เจาะไม่เข้าเนาะ ในวันนี้ก็ขอให้ปังๆเฮงๆนะคะกราบขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ พี่ๆชัดเจนไหมคะ ชัดเจนไหม สำหรับ เห็นชัดไหมคะพี่ๆคอมเมนต์ขึ้นมาบอกสาวออนด้วยเด้อพี่ๆเมื่อวานนี้เสียดายมากๆเลยนะคะ ให้เด่นไปที่2กับ7เจาะไม่เข้านะคะ ให้75ออก ให้75ออก85ให้72ออก71นะคะ เมื่อวานนี้เนาะ ผิดอย่างละแต้มนะคะให้42ออก41เนาะถ้าจำไม่ผิดนะคะ เมื่อวานนี้ใช่หรือเปล่าเนาะ วันนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะสำหรับฮานอย เดี๋ยวมารับชมกันค่ะ เดี๋ยวชุดโค้งสุดท้ายวันนี้นะคะ ก็ขอให้ปังๆทั้งหวยฮานอยแล้วก็ หวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้นะคะสาวออนให้เด่นไปที่3 3แล้วก็6นะคะ ฟันนะคะ ฟันในโค้งสุดท้าย ฮานอยวันนี้ฟันที่6นะคะ ในโค้งสุดท้ายเนาะสวัสดีคุณบัวตองนะคะ สวัสดีเที่ยงวันค่ะสาวออนขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้ามีเสียงแทรกเนาะเพราะว่าสาวออนทำงานควบคู่ไปด้วยนะคะอดเบรกนะคะ วันนี้ก็ขอให้เฮงปังๆนะคะ ทั้งลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะคะ วันนี้มัดรวมนะคะพี่ๆมัดรวม4นอยนะคะ เดี๋ยวมาดูชุดเน้นนะคะ เมื่อวานนี้เสียดายเจาะไม่เข้าวันนี้ก็ขอให้มานะคะ คู่แรกนะคะ เน้นให้36 35 32 26แล้วก็68นะคะพี่ๆมี5คู่นะคะ ชุดเน้นนะคะ63 36เนาะแล้วก็35 32 26 68นะคะสำหรับฮานอยวันนี้นะคะ ชุดเน้นสำหรับชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี67 34 ในวันนี้นะคะ ชุดกันมี 2 คู่นะคะ สำหรับชุด 3 ตัวนะคะ 3 ตัววันนี้สาวออนให้ไปนะคะ ก็จะเป็น 536 นะคะ ให้เม็ดเดียวนะคะ วันนี้เนาะ ให้เม็ดเดียวไปนะคะ ก็ขอให้ปังๆนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็สามารถแอด ID Line มาได้นะคะ ON977211 นะคะ กลุ่มแนวทางให้ฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ ถ้าท่านใดอยากเข้าไปเป็นพี่เป็นน้องกัน สามารถทัก ID Line มาได้นะคะ ON977211 นะคะ ON ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ 977211 นะคะ สำหรับตัวที่สาวออนชอบนะคะ ก็จะเป็น 36 แล้วก็ 35 นะคะพี่ๆ อันนี้คือความชอบส่วนตัวนะคะ ถ้าใครชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นเนาะ เพราะว่าสาวออนก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาในตัวไหน เมื่อวานนี้ก็จับตัวเจาะผิดนะคะ พี่ๆ ผิดอย่างละแต้มเนาะเมื่อวาน วันนี้ก็ขอให้ปังๆรวยๆนะคะ สำหรับฮานอยชุดโค้งสุดท้าย ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วเนาะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ สำหรับลาวพัฒนานะคะ เดี๋ยวลงให้เนาะ ลาวพัฒนานะคะ ก็ขอให้โชคดีทั้งฮานอย เดี๋ยวไปตำฮานอยกันก่อนนะคะ ก่อนมารับชมหวยลาวพัฒนาเนาะ ท่านใดเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมจดไว้แคปไว้ได้นะคะ วันนี้ฮานอยโค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายแล้วก็วันนี้เม็ดเดียวนะคะ 3 วิ่งรูดที่ 3 นะคะ แต่ในชุดโค้งสุดท้ายสาวออนเปลี่ยนมาฟันที่ 6 นะคะ ก็ลองจับไปเป็นแนวทางดูได้เนาะ ถ้าใครไม่ชอบตัวเจาะก็จับตัวเด่นตัวฟันไปเป็นแนวทางได้ สำหรับฮานอยวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ วันนี้มัดรวมนะคะ ไปได้ตั้งแต่รอบเฉพาะกิจ เมื่อวานนี้ให้วิ่งรูดไปที่ 7 นะคะ ก็เข้ารอบเฉพาะกิจ 76 แล้วก็ไปเข้ารอบพิเศษนะคะ 707 เนาะ แล้วก็ไปเข้ารอบ VIP นะคะ 71 เมื่อวานนี้ให้เม็ดเดียวไปที่ 72 ก็มานะคะ เมื่อวานนี้มา 42 เนาะ น่าจะ 42 นะคะ เมื่อวานนี้ สำหรับวันนี้นะคะ น้องแอดก็ขอให้พี่ๆสมาชิกทุกท่านเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ฮานอยวันนี้ขอให้โชคดีค่ะ สำหรับลาวพัฒนาเดี๋ยวแอดลงให้นะคะพี่ๆ ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าปังๆยังไง เดี๋ยวไปเจอกันรอบ 3 ทุ่มนะคะ ไลฟ์สดเนาะ 3 ทุ่มนิดๆนะคะ ก็ฝากไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ